รองเท้าหนังผู้ชาย BROWN STONE เป็นรองเท้าหนังที่ผลิตจากหนังวัวแท้ 100% มีคุณภาพสูงพื้นผิวขัดเงาเรียบสีมีการตัดเย็บอย่างประณีตและมีความทนทาน พื้นรองเท้ามีการระบายอากาศได้ดี ไม่ทำให้เกิดกลิ่นอับเมื่อใส่แล้วให้ความสบายและไม่เป็นกลิ่นอับ ดีไซน์ที่เรียบหรูแต่ไม่ขาดสไตล์ สามารถใช้ได้กับทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นการทำงานออกงานหรือเดินเล่นรองเท้าหนัง BROWN STONE ยังช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับลุคที่แต่ง เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบความคลาสสิกและมีเสน่ห์ รองเท้าหนังผู้ชาย BROWN STONE รุ่น The Punter's Boat Shoe Oil Leather Brandy Brown เป็นรองเท้าหนังแบบโลอาเฟอร์ที่มีสไตล์คลาสสิกและมีคุณภาพดีหนังวัวแท้ไม่มีกลิ่น เย็บประณีตเป็นรอยถลอกยากพื้นรองเท้า Triple High Density Layer สวมใส่สบายไม่อับชื้นตัดเย็บแบบแฮนด์เมดใส่ใจในทุกรายละเอียดราคาประหยัด เหมาะกับการใส่ทำงานและออกไปเที่ยว ข้อเสียคือไม่มีการรับประกันจากผู้ผลิต และไม่มีความหลากหลายในการเลือกสี รองเท้าหนังผู้ชาย DAPPER รุ่น GEL-Tech Microfiber Comfy Derby Shoe เป็นรองเท้าที่ผลิตจากหนังไมโครไฟเบอร์วัสดุที่ใช้แทนหนังแท้เพื่อลดการใช้ผิวสัตว์มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับหนังแท้ และดูแลง่ายไม่ต้องขัดมันเปียกไม่พุ่ง ไม่ต้องใช้ครีมบำรุงรองเท้ามีแผ่นเจล Gel-Tech เสริมส้นเพิ่มความสบายและลดแรงกระแทกให้ความรู้สึกเหมือนใส่รองเท้าผ้าใบ มียางยืดด้านข้างเพื่อให้ใส่ง่ายและปรับตัวตามขนาดเท้า ไม่ต้องคลายเชือกพื้นยางสังเคราะห์เบากันลื่นและทนทานไม่เสียรูปง่าย รองเท้ามีสไตล์ดาร์บี้เป็นรองเท้าหนังผู้ชายที่เป็นคลาสสิกและเหมาะกับการใส่ทำงานหรือไปงานทางการมีสีดำผิวขัดมันดูหรูหราและเข้ากับการแต่งตัวได้หลากหลาย รองเท้าหนังผู้ชาย Single Monk Strap Shoe รุ่น Brock Monk เป็นรองเท้าหนังแบบ monk strap ที่มีความเป็นเอกลักษณ์และมีสไตล์ สามารถใส่ได้กับการแต่งกายหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการออกงานหรือการพักผ่อนด้วยการออกแบบที่เรียบหรูแต่ไม่ธรรมดา มีสายคาดเพิ่มความโดดเด่นและความแข็งแกร่งให้กับรองเท้า หนังที่ใช้ผลิตเป็นหนังแท้ชั้นดี ให้สัมผัสเรียบลื่นเงางามกำลังดีแถมยังทนทาน เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบลุคคลาสสิกแต่ไม่จำเจ รองเท้าหนังผู้ชาย Clarks รุ่น UN Trailway เป็นรองเท้าที่มีดีไซน์คลาสสิก สไตล์โลอาเฟอร์ที่เข้ากับการแต่งตัวทุกลุคไม่ว่าจะเป็นลุคทางการหรือลุคเท่ๆก็ช่วยเสริมบุคลิกได้เป็นอย่างดี รองเท้าด้านในนุ่มสบายไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยเวลาเดินและยังมีพื้นรองเท้าที่ทนทานไม่ลื่น เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสภาพพื้นผิว วัสดุหนัง oily leather ที่ใช้กับรองเท้ามีความเงางามและไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษเป็นรองเท้าหนังผู้ชายที่คุ้มค่าและมีคุณภาพ